อันนี้เป็นร้านขายพวกเครื่องเส้นไหว้นะฮะ นี่ก็ข้างในที่เขาไหว้กัน
ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ
นี่เขาเข้าไปไหว้ข้างในนะ
อยากจะบอกสักคำ ฉันได้ทำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทรา ฟ้าจะรอดวงจันทร์
เป็นร้านขายของเซ่นไหว้นะครับ อันนี้ข้างในนี่ก็คือตัววัดนะฮะ ที่เขาเข้าไปสักการะกัน วัดสิทธิวินัยยัตเมืองบุมไบ
ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความใจ
ไม่ได้ไปอ่ะ ไม่รู้หาไม่เจอ มาดูร้านขายของตรงนี้อีกที เวลารองเท้าก็ฝากร้านขายของได้ อันนี้ซื้อของเซ่นไหว้ เขาให้มาทั้งถาดเลยนะ เป็นดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้ แล้วก็ฝากรองเท้ากันตรงนี้ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารแล้วมั้งฮะ อันนี้เซ็นเซอร์
Sonu, Sonu. Sonu, Sonu. Sonu.